สบายดีมาพบกันใองค์บรรณาฯมันคือมนองค์บรรณากับเพื่อนเนาะจะพากันจะพากันไปเก็บเนาะเดี๋ยวเก็บมาเพจะพากันไปเก็บมาเพล่เดี๋ยวนี้คาตาคือเก้าจะท่องให้ท่องนาคือเก้าว่ะม่องค์กับเซสิมาเก็บมาเด้อมาเด้อป้าไปเก็บมาเพล่กันเลยไปย่างฝายก็ตาไปแล้วพู้่ายก็ตาไปแล้วพู้ตาไปเห็นปไปกับม่องค์เด้อไปเก็บมาเพล่ ไปกระตาไปแม่องค์ไปกับเพื่อนกับเซลเนาะอ้ะไปเด้อยังไงกูพูดเลยไปให้พงครับ้านนี้เลยไปยุน่เดีไปกระตาไปเด้อไปเด้อเพื่อนมาอันนี้ก็เขาเก้อแล้วเห็นเปล่เขาเกอ้อแล้วนี่เห็นเปล่เขาดอกมันก็อ้อแล้วนี่ทางไปก็ซิ้อขี้ต่มได้เนาะ เก็บมาเฟสทุกคนไปเก็บมาเฟสอยู่หนแม่องเห็นปะมาเฟสก็บม่ได้ซื้อกินได้มาเฟสกะปูเองกินเองเฟสเองทุกคนเออเส้นุล่มก็สีบึดนะ้ดเนาะเห็นอกอันนี้คือเขาทุกคนเห็นอกเขางามงามเห็นบอกำลังอ้อแล้วเขากหนาเห็นอกทอดห่วงแล้วทุกคนเห็นบะข้าวถอดรวงแล้วเห็นบะประมาณนี้เนาะบาย lỡ phải thêm hết bà thêm mẹ ông hên lại thêm ông này là họ lại hết bà này để phần mẹ ông áo à, phôn cả tốt này nhà mà hỏi lên thằng cắn khăn chóng thằng này phôn tốt hết Mẹ ông đã nhìn tay xe, mẹ ông chỉ thay xe mẹ ông ซองเซลลงมาเก็บมาเพชรทุกคนอ้อยกะงามเซลวะอ้อยก็งามห่างามได้ไม่อ่งนานลองป่ากยืยคือป่านานดีป่านานลองป่ากันยืยวะอ้อยเต็มเลยดังเป็ทางไก่บังได้เร็วมาได้เซลกระเ่างกระเต็มอยู่ฝนเบา โซนอ้อยก็งามเพิ่น่าเพิ่นดิอ้อยไ oh, yeah, well. ม่องกัเพลินไปสิประมาณนี้น้องสะป่ากะไลยเห็นบ่ขึ้นเทลงก่อนเฮ้ยโคตรกย่านยังเก็บบุลือ่าเก็บโลดขึ้นเทลงก่อนไปขึ้นเทลงก่อนขึ้นเทงก่อนไปได้ปนปิงก่อนะขึ้นเทลงก่อนเพิ่น้ เอบพนตก๊กตอนนี้กำลังพนตก๊กเอ,เอ้ใครจ <c oughs> ไมีมี่เพลงในอกเล่นวะอืวพัดีได้เดี๋ยวเนี่มานั่พักเพลงกอนแล้วจะเก็บมาเพรมาพนตก๊ก <c oughs> หลังสีขาวโซนเดอ้อถึงได้หกหกฉากขาวโซนกับบ้ากไมทับเจอนั่นแหละกำลังไข่ประตูโซนมเมักเทลังไครประตูโซนเมัเทดิอือ <c oughs> เก็บบาดนึก็ดีหอดเห็นดอกซุกแดงสะลือทุกคนน่แหละ ແນ່ບ <c ậ u> ໍ່ໄດ້ເອົາແຄມມີຕັກຫັ້ນນະເມາສຸກເຊີກຕດດລະເຊີຜູເົກະອ້າມຄກດິມາສຸກເກັບສຸດມາເຮົາົດມສຸກເມິດມາດດວມດິອ້າມດລໍດມິດແລະດິກັບດກິນເຮົານແລ มึงพอซ่ำได้กินซ่ำได้กะเด่นป่ะสิประมาณนี้แหละทุกคนมาเพ็ดกระเด็นเพื่เต็มอจังเด่นบ่ะโอ้โหเก็บมเพ็ดกันกระเด็นเก็บมาเพ็ดเก็บมาเพ็ดเพิ่มมาเพ็ดกระดกมาในองค์กรได้ยินแต่เสียงเด้อสิเทียนแต่เซลเมืองค์เด้อมาเพ็ดเนี่ยเรได้ซื้อกินมาเพ็ดก็เราได้ซื้อเด้อคนดูเด้อ โซนเซลมาเอาผมอันอเซลก็ง่ามงามทุกคนห้องติปห้องตู้ก็ไปย่าง <laughs> มาเพ็ดมาเพ็ดเก็บเก็บตอนค่ำอืมเก็บตอนค่ำเก็บมะเพ็ดตอนค่ำอันนี้ตอนได้เยอะเก็บก็เก็บเห็นบปล่ทุกคน เป็ดกับฝนฝนกับตกมะเข็ดก like, ับแดงเลยโสมซีก็บมะเข็ดตอนค่ำเด้อนี่เด้อทุกคนเป็นมะเข็ดแดงแดงรอบบนลีวีนกับน้องซาเอาน้ำน้องซาในเลยฮดนะทุกคนเอ้ยเห็นเปล่ามะเพ็ดประมาณนี้เลยทุกคนนันก็มะาทูเื่อนหม่าทู กานหงงงามงามพันเซผู้เจกว่เก็บมาเพชรกรไดซ้ำนี้เลยยวนย่คู่นี้มาเพชรดิบยุคู่นี้นํมาเพชรดิบมาเคอมาเพชรมาเคอเบิ่งเล่มาอีกอันี้ถุงหนาพากันค่ากันมืดทุกคนเ้ยเห็นบ่าย่อยๆคนก็ป่อยๆนี่ ได้ไลน์พอเตือันโทุกทุกะตะกะตาหรือตะกาเนาะขอโมกขอบเจอได้ไลเด้อเอฟีเด้อขอโมกขอบเจอได้ไลเนาะขอโมกขอบใจเด้อวันนี้ก็มาก็ข้อลาลงอันลงอันลงคลิปกันเนาะทุกคนเนาะคลิปนะพบกับเมื่ออย่าลืมกดไลค์กดเลิฟเพิร์เด้อเพิร์เป็นกำลังเจอให้แม่องค์เนาะบาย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 